ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาในส่วนของบทเรียนการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับคลิปนี้เราจะดูในส่วนเมรีนสามสปรัมนะครับบทเรียนที่สามสิบห้าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดกันนะครับกอบกอบกาบกับโกบกุบเกียบกวบจอบจอบจาบจับดอบดอบโลบหลุบซาบสับเลียบเลียบเหิบจวบรูปเติบเกิบเตียบแบบออบสมนาบจอบกับจุมเรียบสัวจวบจุ่มรูปเพียบ บายดำเนิบปูก้วมลีจอบกับเตาจำกา สุเพียบยำบายดำเนิบ สุเพียบเจจุมเรียบซัวแม่ ครับทีนี้รายละเอียดนะครับ เมรินสามสปรัมนี้พูดถึงประกอบคือสะกดด้วยตัวบอ โปโพนะครับคือแม่กบ รายละเอียดก็ดูในบทที่สี่นะครับการผสมคำในภาษาเขมรนะครับ กอบกอบนะครับปะตะมวยทำให้เสียงสั้นกาบกับ แต่ว่าปะตะมวยที่สะกดด้วยตัวบอพอโปโพโมเนี่ยมันจะออกเสียงอุโกบปะตะมวยแทนที่จะเป็นกบนะมันกลายเป็นกุบนะครับ ถ้าข้างหลังเป็นบอพอโปโพโมนะครับตรงนี้ เกียบอ่า ไม่ ไม่กลายเป็นเกียบน่าจะเป็น กวบนะครับกวบ อันนี้ก็ไปดูในตารางเอานะครับ เดี๋ยวเกิดตุบยลอ่า คำศัพท์ที่สำคัญนะครับ ในนี้ก็มีคำศัพท์ เยอะไปหมด ขออธิบายแต่บางคำเลียบกับเลียบนะครับ อันนี้เขียนเขียนคนละอย่างแต่ออกเสียงเหมือนกันเลียบตัวนี้ก็คือ ลาบใช่ไหมครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือ ลาบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นว่าโชคโชคดีอันนี้ก็คืออาหารชนิดหนึ่ง ถัดมานะครับมาดูข้างล่างเลยดีกว่าไม่มากเกินไป สำนาบนะครับสำนาบก็คือต้นกล้านะครับ จอบกับนะครับก็คือ จอบสำหรับขุดดินนั่นเองนะครับจอบกับ จุมเรียบซัวนะครับจุมเรียบซัวแปลว่าคำทักทายในภาษาเขมรนะครับ จุมเรียบซัวลุกสไลอะไรเงี้ยนะครับหรือแปลว่าการทักทายก็ได้นะครับ จวบจุ่มนะครับจวบจุ่มก็คือจุ่มคือชุมนั่นแหละจวบจุ่มก็คือ คนมา มีอยู่เยอะนะครับคนหรือคนมาชุมนุมกันเยอะนะครับ รูปเพียบก็คือรูปภาพนะครับ บายดำนาบายก็คือข้าวบายดำนาก็คือข้าวเหนียวนะครับ ถัดมานะครับปูกวมนะครับน้าที่ชื่อกวมเนี่ย ลีจอบโทษนะครับ ลีนะครับ แบกจอบกับนะครับ แบกจอบนะครับ เตาจอมกา ไปสวน โซเพียบ อันนี้ชื่อคนนะครับ ยำบายดำเนิบ ก็คือกินข้าวเหนียวนะครับ โซเพียบชื่อคนเจจุมเรียบซัวแม่ โซเพียบเนี่ยรู้จักทักทายแม่นะครับ ถัดมาครับ ดอบ อันนี้คือดอบคือขวดนะครับคำศัพท์ ครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ